โอเคไหม
เด็กๆเออ ไปไหนกันครับเด็กๆวันนี้
ไปโรงแรม
ไปโรงแรมมีอะไรบ้าง
เที่ยวโรงแรม
โรงแรมอะไรครับ
ไปจังหวัดอะไร
แล้วไปจังหวัดอะไร
ไปจังหวัดอะไรครับ เงียบไม่
นายรู้จังหวัดตัวเอง
เอา
เดียว
โรงแรมอะไรครับ
เสียหู
โรงแรมอะไรครับโรงแรมอะไรครับ
ลืมชื่อค่ะ
โรงแรมอะไรครับ
อ่ะไป
อะไรวิลล่าวิลล่า
โรงแรมวิลล่า
วิลล่าวิลล่านะ
ลิลล่าวิลล่ารีสอร์ท
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่พักดีกว่า
เย้ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว
โอเค นายอยู่ห้องไหนครับ
ห้อง สามหกสองหนึ่ง
โอเคเข้าไปดูห้องกัน ท่าดา เฮ้ย เอาหายหาย หาย
ไหนเนี่ยกวินไปทางไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้
เอา
กวินอยู่ไหน
แม่ดูนะแม่ดูนี่แม่รอดูตรงนั้นนะครับ
เอา
อ้าวมาทางนี้ได้ไงเนี่ย
โอเคโอเค
แล้วเราไปอาบน้ำจะโป๊ไหม
แม่ก็ปิดประตูสิ
อ๋อ โอเค
ไหนดูข้างนอกซิดูเตียงดูอะไรเป็นยังไงบ้าง จัดการให้หมด ว้าวเจ๋ง นี่เราก็มาดูห้องคุณยายอยู่ข้างล่างเลย
คุณยาย
เฮ้ย ห้องอื่นเต็มเลย เกวิน
เฮ้ยมาแนะนำตรงนี้ด้วยครับ
ไม่แค่ที่ตากผ้าเองไปดูเตียงลูก นุ่มไหม
นุ่มมาก
แข็งโป๊กเลย เอา
จริงๆมันน่าจะเปลี่ยนกับป้านุชนะ อ๋อแต่กวินก็นอนห้องเราอยู่ดี
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยตกใจ ตกใจ
ดูนี่นะครับมันทำอะไรได้
ทำอะไรครับ โอ้โหปีแบบสโลว์ด้วย โอเคเจ๋ง
อย่างเจ๋งอ่ะอย่างนี้แม่ก็ทำงานที่นี่ได้เลย
ไปไปชุบไปเล่นน้ำกันดีกว่า
เย้
นี่เป็นเวลาอะไรครับ
เล่นน้ำแล้ว
ไป ลงไปเลย
ไปเลย
โอ้มีกองเชียร์ด้วยครับ มีกองเชียร์ เย้
มีห่วงยางครับ
กระโดดลงเลย
อุ้ย
เย้ เอา
คนที่ไม่ไม่ใช่เด็กหลบไปเลย
หา โอ้โหพลพรรคเกวิน
ไป
โอ้โห ไม่ได้ยินนู่นไปเลย ทุกคนไป
เดี๋ยวเราใส่หมวกกัน
เอ อ
ถ่ายด้วยถ่ายที่กบฏกับพี่ฟ้าด้วย
นี่ไง
โอ้ยมีแดดด้วยแดด
โอ้แดดสวยงาม
แต่เรามีเวทเราไม่
อ๋อข้างบนอย่างเจ๋งเลย
อะไรนะ
เรามีเวทเราไม่แข่งร้านไหนขอดูด้านล่างหน่อยว่าพี่ฟ้าจะยิง
ระวังจมมัน
นี่เราไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยชีวะก็รักไปสนามเด็กเล่น
มาเร็วเร็วตีตีขาเร็วตีขาเร็วกล้าไปอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เตะบันได
อ๋อ ใจหมดหนูก็นึกว่ามันลึกเห็นรู้ว่าตัวสูงลงไปขนาดนี้
ไปเร็ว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 
จริงก็เป็น
ไปเร็วไปนู่นเลย
โอ้ที่นี่ไม่มีใครเลย
อยากไปนู่นอ่ะไปเลยไป ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ ทำไม
ไป
เย็น
เย็นเหรอ
โอ้โห
เย็นที่สุดก็ผ่านมาได้แล้ว
กระโดด
เย็นเย็นเย็นเหรอ
โอ้ที่จอดรถอยู่ตรงนู้นเอง
อุ้ยสนามทำไมของเล่นเด็กน่าเล่นจังเลย
กระโดดไปเลย
นี่ไม่โอเคโอ้ยค่ะฝากดูหน่อยค่ะนี่
โอเค
ไม่มีอะไรให้เรา
เอาวางไว้นี่เลยเอาวางไว้นี่เลย
นี่ว่าแจงหัวแจงว่ายน้ำดำน้ำอุ้ยไปเล่นสไลเดอร์
ใจได้
วีมาเอาใครมาขั้นนี้บ้าง
สไลเดอร์
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ โอ้โห อย่างเจ๋งเลยใช้ได้หมุนไหม
มีใครอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า โอ้
เดี๋ยววิลุกมา โอ้โหอย่างเจ๋ง เกวินครับเกวินดำน้ำดูหน่อยเร็วดำน้ำมาดำน้ำมา เอา โอ้ยอย่างเจ๋งเอ้ามีคนโดนทิ้ง
มารับหน่อย
มามา
มา
อันนี้คนที่ไปไม่ได้ มา
เอาเอาดำน้ำแข่งกันเร็วทุกคนดำน้ำมา
แป๊บนึงค่ะ
ทุกคนดำน้ำเอา
พี่เราไปกินน้ำไปกี่รอบแล้ว
ไม่มีใครดำน้ำเลย
ว่ายไม่ไปอ่ะช่วยด้วย
วินดำน้ำอุ้ย ตุ่ม วันที่สองแล้วครับ อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมนั่นมันชื่ออะไรเหรอที่เดิมของนายเนี่ย
ว้ายเกือบ
เอาไม่มีใครสนใจตากล้องเลย
แน่
อะไรเนี่ย
โอ้ยเราจะเจ็บเสื้อ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
วันนี้มากับเป็นตีมัดย้อมเห็นไหมครับมาดูปูไหม
ฝากหน่อยได้ไหม
ไปดูปูดูปู
กูลงเหรอ
จับเลยนี่เอาเอานี้จับไว้ก่อน แหม ไหนมาดูหน่อย
ปูลม
ปูลมโอเคโอเค
ถ้ารองเท้าลอยเป็นความผิดทะเล
นี่ดูมาดูปูลม
ใช่รองเท้ารองเท้ารองเท้า
วิ่งเปียกมาเลย
ดึงขาเก่งขึ้นครับ
ดึงให้หน่อยอ่ะ
ดึงไปเลยเอาแม่มาด้วย
นี่ครับ
มา โอ้โห
โหเต็ม
เต็มเต็ม
โอ้ยโอ้ตรงนั้นอ่ะ
เออเขาลอยเขาลอยแต่หัวดูดูหนูเห็นเขาคอคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่
นี่
โอ้โหนี่นะแต่งหล่อมาทำอะไรกวิน
โอ้โหเราเก่งเต้
<laughs> จบแล้ว
เดินไม่ไปอ่ะ เปียก
ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ลาฟอร่าเอ้ยไม่ใช่ ลาเวลา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเด็กน้อย เด็กน้อยเกิดอะไรขึ้นเด็กน้อยเกิดอะไรขึ้น เด็กน้อยเกิดอะไรขึ้น
ตัวลงมาเลย
เด็กน้อยเกิดอะไรขึ้น ทำไมเปรียบเป็นลูกหมาตกน้ำขนาดนี้โอ้
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปไปพี่ตะวัน
อ้าว
พี่ตะวัน
อ้าวไม่มีใครสนใจเลย
อันนี้จะเป็น
มันอยู่อยู่มันอยู่ในเขามันอันตรายมาก
ตอนนี้พวกนายกำลังทำอะไรอยู่
มันจะมันจะตูดเราลงไปเลยทะเล
โอเค bye bye
มีถือลงน้ำดูดคน
bye bye
จะจะตัดตา
ไปละไปละ
เจอกันที่สะดือทะเลนะ
พยูนโกตุ้ม
ไม่ได้ดีตาย
โอ้มีคนเฝ้าเออเอ้าคนเฝ้าหาย
ไอ้ต้องพาไปไป
โอเค bye bye อะไรนะ
ต้องผ่านพ้นไปเลยนะไอ้
เอามามาให้ได้มาให้ได้เร็วเร็วเร็ว อ่า <laughs> สวยแล้ว โอ้ยลูกใหญ่กำลังมากวิน ลูกใหญ่กำลังมา ลงไปลงไป <laughs> โอ้ยเละตุ๊บเป๊ะอย่ามาต้องสงสัย
โอ้โห
ลูกใหญ่มาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนายไปไหนนาย ไปไหน
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ขึ้นหาแล้วลงไปได้
ยืนที่ไหนที่สุด นั่งทำไม
โอเค นอนชิวๆไปเลย
อ้าวลงไปทะเล
รุ่นใหญ่มาพอดีเอ้ย
ได้มาเลยได้ไป
โอ้โหอันนู้นอันใหญ่ โอ้โคตรใหญ่อะ เฮ้ยพวกนายซวยแน่
เดี๋ยว
เอ้ยรีภัย <laughs> แต่กล้องลี้ภัยแล้วครับ โดนดูไปละ
กาไม่ออก
โอ้อันใหญ่มาอีกแล้ว โอ้โห
ไปแล้ว เร็วเร็วเร็วทะเลดู มาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยกวินระวังนะ
โอ้ย
แล้วมันดูดลง เออ โอ้โห นู่นนู่นอันใหญ่ก็กำลังมา
มันไม่ไหว
เร็วตั้งหลักก่อนตั้งหลัก
สู้ไหวนะ อ้าว
โอ้โห โอ
โอ้โห้
ย
กูรู้นี่ได้กูรู้นี่ได้
ผมเป็นไงบ้าง
โอ้ยป้าทรายเต็มเลย เนาะทุกคนเลย
มาแล้วมาแล้ว วงแตกครับวงแตก โอ้ม
โอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ย
ทะเลไม่เคยปานี
เดี๋ยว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 
ดูไปแล้ว มาใหม่แล้ว
โอ้ยไฟบาดแขนโอ้ยโอ้ยลอยไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหช่วยชีวิตไว้เอ้ยพี่พาย ทีนี้แซงแล้วเอ้ากวินกวินอยู่ไหน อยู่ตรงนู้น
เอ๊ะมาเลย
โอ้จะแซงแล้วครับ ตอนนี้การแข่งกัน เฮ้ย
ไปไปไป
เออทีมนี้เลยลูก เออ เออ แซงแล้วแซงแล้วอีกนิดเดียว
จะไว้ดี
ว้าทางตัน ลบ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 
ระวังขอบด้วย โอ้ยชน
แคนนอนบอล สองหนึ่งไป เป็นไงแคนนอนบอลเป็นไงแคนนอนบอล
ทุกคนมาดูตรงนี้ตรงนี้มีน้ำพุ
ไหน
นั่นไงน้ำพุ
โอเค นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไรอ้าเอ้ยอะไรเนี่ย
น้ำหัวร้อนน้ำหัวร้อนอยู่ตรงนี้
น้ำพุร้อนโอเคร้อนจริงเหรอ
เดี๋ยวนะ ไม่ร้อน
ตัวไหนอีกตัวไหนอีก เอ๊ะ
แค่เล็ก
เตะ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 
ตอนนี้เขาไปลงน้ำกัน
เอาแคนนอนบอลไปแล้ว แคนนอนบอล
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง ตอนนี้ตอนนี้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวอีก
เดี๋ยววิ่งหันตัวตรง
เต็มเต็มหน้าเลยครับท่านผู้ชม
แค่เคือ
เดี๋ยวก็ดำ โอ้โหอย่างแรง แรงเกินไปแล้วหน้าทิ่ม <laughs> เป็นครับเป็นครับ โอเคไม่เป็นไร อืม
โดนตอนเลยวิ
แน่ๆ
พ่ออยู่ก่อนอยู่ก่อนพ่ออยู่ก่อนเกมว่าเกมว่า
ฉลาม
พ่อมาก่อน
ฉลามลากไปกินในน้ำครับ ว้าว
วิจะบอกพ่อว่าอะไรอยู่ก่อน ก็คือปลาฉลามขึ้นมาบนบกไม่ได้แต่พ่อขึ้นไปบนบกนั้นนั้นน่ะ
เขาเป็นจระเข้
ห้าม ถ้าไม่ฉลาม อี
สวัสดีครับวันที่สาม ที่ LA VELA KHAO LAK วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สาม
วันที่สามเมื่อวานนี้นายทำอะไรที่นี่ครับ
เล่นคลิปครับ
แล้ววันนี้ทำอะไร
เล่นชิงช้า
เล่นชิงช้ากับ บอลลูน เมื่อวานนี้มาไม่ทันบอลลูน วันนี้ก็เลยต้องมาถ่ายซ้ำเยอะ เมื่อวานนายเล่นทะเลถึงตอนไหนครับเมื่อวาน
ถึงตอนใกล้เที่ยง
แล้ววันนี้ล่ะ เล่นทะเลเสร็จแล้วก็ไปไหนต่อเมื่อวาน
ไปไป เล่นน้ำ
เออ ตกแล้ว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  ไม่น้องมาแล้วไปถ่ายบอลลูนกัน ฟิว
สวัสดีครับตอนนี้ตอนนี้วินพาพ่อกับแม่น้องมาชะเล
นี่นี่ เดี๋ยวไปบอลลูนกันได้ โอเค มาทางนี้ โอ้ย ไล่ไปไล่ไป พวกนายทำอะไรกันเนี่ยพวกนายอ่ะ
มาจะพู
อย่าพูอย่าพู
จะปูจะไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังลบ เฮ้ยดูข้างหลังด้วยพวกนายเนี่ย
เอ้ยเหยียบเหยียบ
จับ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  จับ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 
อ๋อ
ได้ไหมช่วยหน่อย
ได้แล้ ว
ได้
โอ้ยังเจ๋งเลย
โอ้ยไหนดูสิ ปูจิ๋วปูจิ๋ว
โอ้โห
ปูลม ลมไม่ทำไม
โอ้ถ่ายมุมนี้เห็นฉาบเป็นบอลลูนเลยเว้ย
เฮ้ยระวั
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ง
เอ้า
โอ้ยเกือบไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ยรีภัย โอ้เกือบไปแล้ว
โอ้ ยนี่
เดี๋ยวหน่อย ฮารา
ไม่ปล่อยกัน
จะไป
ปูด้วยนะครับ
อะไรนะครับ
อยากให้พ่อไปดู
ไปดูปูโอเค เราจะไปดูปูภายในห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์
ปูอยู่ไหนปูอยู่ไหนปู
น่าจะมาเห็นปู
นี่นี่นี่เอาเขารู้แล้วเนี่ยตัวนี้ไม่รู้
แล้วดูตัวอื่นสิ
โอ้โห ไปที่อื่น
อันนั้นของมือขุดหรือเปล่า
นู่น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 ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยนี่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 
เอาเขาเออสาย สายถึงแขนเลย อะไรเนี่ย
ดูต้นไม้ต้นไม้อยู่นี่
เขารู้แล้ววินต้องดูระยะไกล นู่นนู่นนู่นดูระยะไกล
นี่ไงดูมันนี่ดูมือเข้า
ขุดไปไม่ได้ต้องดูระยะไกลแล้ววิ่งไล่ให้ได้ นู่นนู่นนู่น
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยน้ำมาแล้ว เฮ้ยรีภัย หายหมดแล้วปู จบเลย เจ็บปูแล้วครับเจ็บปูแล้วครับ เจ็บปูแล้วครับเอา
เอามา
เอาไปปล่อยไหม
เอา
ไปเลย เอ้ยลงไปอีกลงไปอีก
สุขติ
ฮะ
ยังอยู่ตรงนี้อีก ไปอยู่ปกติชอบ
เฮ้ยรีบไป
กบเลย เอ้ากบตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่ ไม่อยากไป ดินดิ ว้าย
ตอนนี้หาย
อะไรเนี่ย หายไปแล้ว
ไปแล้ว
หาต่อ
หาต่อ
ฮะ
เจอปู
ไหนไม่ ไม่ใช่เราเจออะไรนะ
เจอปู
อยู่ไหน
อยู่นี่เออเยอะเยอะเยอะ
เอ้ยจริงด้วยเอ้ยเดี๋ยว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 ไปไปไปปล่อย วิ่งไล่จับมาก็มาปล่อยแล้วเนี่ย
สนุกมากอ่ะ
เออลงอีกลงไปอีกเร็วเร็วเร็วเอาไปปล่อย
ปู
โอ้ไปละเฮ้ย โอ้ my god
ปูกดไวมากอ่ะ
อีกแล้วเฮ้ยเอา
มาแล้วมาแล้ว
เจอปูหรือคลื่นเนี่ย
นี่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 
วิ่ง
วิ่งไล่จับปู
วิ่ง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 
วิ่งไล่จับปูวิ่งไล่จับปู
แม่ก็จะเหยียบมัน
เออ
ไง
โอเค
เนี่ย เออแล้ว
เอา หงายท้องแป๊กๆนะ เออ
โอ้โห
เอ้ยยะ
เก่งเก่งเออ ทำอะไร
ขนาดจีจะไม่ทอด
เฮ้ยบีมดิแบบนิ่มๆกลัวมันตายเห็นว่าขาแล้วมันเจ็บ
เก็บปลาเลยครับปากแหลมมากเลยครับ
ปากขึ้นนี่เอา
ไหนดูผลงานหน่อย โอเคโอเค
ตัวเล็กอ่ะ
ไป
ไปเลยไม่ไป
เอาจะปกตินะเจ้าปู
เออสู่ปกติ
แต่ทำไมถึงปูลมลายเหมือนเสือเอ้า
เอา
ปกติไปแล้ว
ไป ลงไปเองเลยลงไปลงไป เยอะ
บอกมาลง
เออลงน้ำไป
ไป ไป ไปเลย
ไปเล่นน้ำที่นู่นดีกว่าโรงแรมใหม่
ไม่อะอยากดู